สวัสดี
สวัสดีครับ มาดูเด็กน้อยหยอกกันนะครับ วันนี้มาดูเด็กน้อยเล่นทรายกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ มาพบกับเรานะครับ ช่องพลายบุญครองครับ จัดไปครับหนึ่งดอกครับบุญครอง บุญครองจัดให้แล้วหนึ่งดอกครับ โอ้โหบุญครองบุญครองจะทำไงครับ โอ้โหบุญครองโมเมนะครับบุญครองโมเมนะครับ บุญครอง
เอาที่สบายใจ
โมเมจัดให้หนึ่งดอกครับ บุญครองจะทำไงครับ บุญครองครับจะทำยังไงครับ โอ้โหดูโมเม โมเมคึกแล้วนะครับโมเมคึกแล้ว โมเมคึกบุญครองจะทำไงครับ โอ้ยบุญครอง
เพื่อนเล่น
บุญครองจะทำไงครับ บุญครอง โอ้โห จะเข้ฟาดหางใส่โมเมหนึ่งดอก ครับวันนี้เรามาดูมวยคู่เอกกันครับ วันนี้ดูมวยคู่เอกนะครับสำหรับ
บุญทอง ยังเกรงใจหน่อยเล่นแบบโอ้ดูขา
วันนี้นะครับ บุญครองครับเจอโมเมครับ วันนี้
เออ
นี่ครับ เด็กๆเล่นกันนะครับ มีความสุขนะครับพ่อควานนะครับ ก็มีความสุขนะครับ น้องช้างเล่น แบบมีความสุขนะครับพ่อควานก็มีความสุขไปด้วยนะครับแอบยิ้มนะครับ พ่อควานตั้มก็แอบยิ้มนะครับ กับพ่อควานเขียวนะครับ มากันแอบยิ้มนะครับ เห็นน้องช้างอารมณ์ดีนะครับ เห็นน้องช้างมีความสุขนะครับ ดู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 เจ้าบุญครองใส่สุดแนว ใส่เต็มที่ครับหมูเมก็ใส่ไม่ยั้งนะครับ เอาละครับ ไปไปมามาจะ เป็นเพื่อนรักกันได้หรือเปล่าก็ติดตามตอนต่อไปนะครับ นี่นะครับ จัดไปแล้วครับหนึ่งดอกสองดอกสามดอก ครับโอ้โหโมเมถีบไปหนึ่งดอก ปักเขาให้นะครับ ปักเขาให้ไปแล้วครับ ปักเขาให้ไปแล้วครับโมเม
แม่ เดี๋ยว
โมเมปักเขาให้ครับ
โดนบูเมเล่นดี
บุญคลอง บุญคลอง บุญคลองงัด งัดทั้งงัดเข้าไปแล้ว คลองงัดทั้งงัด
เออมีความเป็นเด็กนะครับความเป็นธรรมชาติออกมาทั้งสองเชือกครับ
ต่าง คนต่างก็ยอมกันนะครับ โอ้ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ตกมันแล้วครับโมเมบุญคลองตกมันแล้วครับ โอ้โมเมบุญคลองตกมันนะครับ
นี่ถ้าไม่ได้ผูกมูเมไว้นะครับพากันวิ่งไปถึงไหนแล้วเนี่ย
โอเคนะครับ
เออ
คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ให้มาชมความน่ารักของน้องช้างสองเชือกนะครับ
มีขาหลังด้วยมีขาหลังด้วยคุณน้อง
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ